สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ ขอนำเสนอรายการพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตทางฝั่งลาวเนาะ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางฝั่งลาวหรือว่า สปป ลาว Welcome to in Lao ผิดถืกจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เว้าไปซั่นแหละเนาะ เพราะอยากให้มันโกอินเตอร์แหน่จักหน่อย <laughs> เปิดภาพบรรยากาศมาก็อยู่กลางหนองพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่หนองน้ำนี่แหละ อยู่ในฮ่มไผ่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ดี
แคมหนองก็ว่า กลางหนอง
อยู่แคมหนอง อยู่ในฮ่มไผ่
เว้าผิดเว้าถูก
เปิดภาพบรรยากาศมาอยู่ในฮ่มไผ่ อยู่ในกอหน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่ มาสบายดีกันอยู่ในกอหน่อไม้โลดเนาะ
หาอยู่หากินคือเก่า หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย จักสิไปหาหยังได
<coughs> มื้อนี้นะตั้งใจไว้ว่าสิมาหาหน่อไม้ไปต้มว่าซั่นเนาะ
บ่กินละแกง
แกงกันบ่กินแล้วจะไปต้มว่าซั่น สาวไลว่า ข้อยเบื่อแกงแล้วว่าซั่น กินเลียน กินเลียนติดเลียนต่อหลายก็เบื่อคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ กะอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อเนาะ ให้มันฮอดแสนซับไวๆ แหน่ เบื่อฮอดแสนซับมาเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามให้กำลังแรงใจเฮาด้วยดีเสมอมาเนาะ ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องเอ้ย งัดเข้าไป เซาะเข้าไป งัดเข้าไป มันก็สร้างเบิ่นเห็ดปวก เห็ดปวกไปออกในสายเห็ดปวก
จักเด้ บ้านนี้บ่มีเห็ดปวก
บ้านเมืองหมู่คือกินแซ่วๆ แต่บัดทางนี้พอบ่มีเห็ดปวก พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
มีแต่บ้านตะกบอะไรเห็ดปวก เฮาบ่จักทางเนาะ
อย่ามาเซาะได้แมงวัน
แมงวันเซาะเจ้าแต่ข่อยมันยุ่ง
ทั้งสองอย่างเลย สิเด้อ
แต่สองอันเลย
พี่น้องเอ้ย นอนเซาะเบิ่ง
คือว่าหมอนนำซะสะลอน
มิติใหม่ของการหาหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ เอาเสียมกับรุดซะบาดนี่ โอ้ย เสียมกับบ่ได้เป็นมกเป็นใจ
อันเดีอะไร
อันนี้มันน้อย
โอ้ย แล้วเจ้า ไม่ได้สักอัน ขอได้สองอันก่อน
พี่น้องจ๊ะพี่น้องจ๋า หักเอาโลดแหละ มาเบิ่งนำกัน เบิ่งดูพี่น้อง เห็นอีหยังบ่นั่นพี่น้อง เห็นบ่ บ่มีผู้เห็นไหม เบิ่งดู ผู้ จะเป็นเหี่ยว ฮาวแขนนี่ สองอันอีกไรเอ้ย ไล่มาซับไล่ สองอันไปไล่เอ้ย ซับตัวลุ่มพุ่นอันนี้ เออ ลุ่มลงไปพุ่น
ก็ว่ายังแต่เขาอยู่กับพ่อเลย
ปัด ปัดโธ่ ได้สนิทจังหาเนาะ นี่ก็พอแล้วเนาะ เมื่อไรสับสิต้ม
หาหน่อไม้ใส่ป่าได้พี่น้องเอ้ย
ไปยัง
เห็นแล้วบ่ นอนเลย เสียมดีตบ
เหลือลายไข่เนาะพี่น้องเอ้ย สิแหละเนาะ เข้าป่าเข้าดงบ่จักเหือจักไก่ข้าว เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งซอยกัน เบิ่งดูท่านผู้ชม พิลึก เขาขุดเขาเซาะ อันนี้นะผลงานเขาได้ บ่ได้แม่นผลงานซุมเฮาเด้อพี่น้องเนาะ พี่น้อง เอา อยู่นี่มีหมากคูนติ
มีใครหมากคูน
นี่ ต้นมันอยู่ในไสนี่
กูบ่ง่าย
ที่จะเก็บหมากคูนเมื่อยแล้วขนาด พี่น้องเอ้ย
อุ้ย
โอ้ย คือกระดันแท้นี่ เหมาะ คือว่าตูดบางใหญ่ประทับมาบัดน้อยๆหนึ่ง โอ้ย
ยอดบางใหญ่อยู่ มันเป็นยอดมัน
ไผตาดีกว่าไผบ้าง พี่น้อง ตัวนี้นะพี่น้อง สกงก มันหลุดสกงกอยู่ มาเบิ่งดูไล่หน่อไม้บงแล้ววะนี่
บง บงเบิดเลยทีนี้ บ่จักหน่อไม้บงอีกหน่อนี่เฮ้ย มาหาอยู่คู่มื้อบ่รู้จัก นี่ก็ไม้บงมันเป็นแบบนี้ มันเหงามัน ก็ไม้ไผ่มันสิก็แบบ เก็บอยู่นี่
ขุดลง
สุดแล้ว
พี่น้องเอ้ย คักอีหลี
แล้วก็ขุดมาปลูก
จวด
โอ้ย มันมีเหงาใหญ่เนาะ
โอ้ย จวดบาดเดียวแล้วบ่น่ะ ม่วนๆ พี่น้องเอ้ย ม่วนๆ
ดินทราย
จักใหญ่หรือน้อยแล้ว อันนี้เห็นแต่ปลายมัน ได้บ่พี่น้อง
มาแล้วนั่นคือว่าขุด คือบ่เห็น
ขุดอยู่นี่ครับ
ขุดได้ข่อยขุด
นี่ มีหลายอัน
กอมันออกแล้วเนาะ เฮ้ย เรื่องสองทางไหน กอหน่อไม้ไผ่ไหมพี่น้อง โอ้ย สับแบบนี้เลยเหรอ
ต้องถ่ายหน้าเขาเด้อ หน้า งมหอยก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ฮะ หลังจากที่หาหน่อไม้นี่ก็สิงมหอยก่อน สะออน ซ้อนมัน ออนซอนมันพี่น้องเอ้ย หอยจูบจะบะลายกระดอกกระเดี่ยแท้เนาะ หน่อไม้ก็ได้พอกินแล้วก็สิงมหอย โอ้ ปลาค่อเลี้ยงลูกพี่อันนั้น สะพอพี่น้อง ค่อเลี้ยงลูกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ คือสิโตใหญ่อันนี้เนาะ ปลาน่ะคือสิโตใหญ่
ยัง ยัง
ว่าแม่มันน่ะคือสิโตใหญ่ พอลูกมันก็เป็นแม่บักใหญ่ หมู่บักใหญ่นะลูก ตอนถ่าฝนสิตกอีหล่ะ
ถ่าแล้วมันมืดมาก
ถือข่อยสิงม
เบิ่งหมากหอยนะพี่น้อง สบายสำหรับเฮาก็บ่ค่อยอยากปานใดดอกพี่น้องหอยนะ มันบ่อยากดอก กินแล้วพิษกระเพาะ กินมื้อละพิษกระเพาะ
กินแล้วพิษกระเพาะ
เอ้า พิษกระเพาะว่ากินแล้วข่อยอยากฮาก
โอ้ เบื่ออะไรคะแนนน่ะ
ข่อยอยากฮาก ข่อยได้กินแต่หอย แล้วก็ปุ้นทอก ปุ้นทอกมีแต่อยากฮาก โอ้ คิดอยากเลยบัดนี้ หาเลยเอาหน่วยใหญ่มันโลด หน่วยน้อยบ่ต้องเอา พุ่นแหละ เพิ่นกินผู้เดียวเพิ่น ลูกสาวก็กินอยู่ เนาะ
โอ้โหอย่าง
กินอยู่ของปั้นได้แล้วนาง เลือกเอาตัวไหนยังมาหน่อยหน่อยหน่อยมันต้องเอา หอยบ่อึด ของ
หอยจุปาก ไป
แม่นเบิดแต่นี่นะ คนมักกินหอยได้เนาะ บ่ได้ว่า สามสิกินมาเอาโลดพี่น้องเอ้ยบ่ได้อึด บ้านเฮาบ่อึดมาหอยจูบ <laughs> บันเทปปัวกันน่ามันคืออึดแนวอยากนะ
ยายามันบ่มีบ่ มันมีอยู่บ้านหมู่พู้
เพราะบ่มีคนมาขายนะ เพราะว่าตลาดเขาก็ปิด เนาะ แต่ปียังมีคนมาขายอันนี้เขาไม่มีใครขายเลย
แม่นเบิดเลยหากบนโลก เอาไปแกงใส่หน่อไม้บ่วะ
กินนะ แกงเพียงยังว่าเบื่อหอยเบื่อหอยมันจะแกงนะโอ้ย แกงว่าได้กินหอยก็อยากหัก หนักแห้งบ่ มื้อนั่นแหละ มันคือเฮาสิปีพี่น้อง น่ะ แม่นเบิดเลยนี่หอย เอาหน่วยใหญ่มันอย่างหน่วยน้อยมันต้องเอา
หน่วยใหญ่เบิดแล้วว่าเฮ้ย
เป็นขอคนกันเบิ่งฮะ
บางคนเพราะว่า หอยมันจับมันบดตึงดอกบ่าวร้อนมาสั่น หอยจับไม้มันบดตึง มันบดตุ้ยไหมต้องงมคันอันน้ำขี้ต้มเพิ่นว่า
ตุ๋ยเลย ตุ๋ย
ตุ้ยเด้อพี่น้องเด้อขอบอก
ตุ๋ย
ตุ้ย
บริจ่อยจักดีหอยนะ พอเฮาเมื่อต้มกินแล้วรอบหนึ่ง กินจนเบื่อเขาบอกหอยมันบักหลายๆเนาะจนเข่งคุมือนะมางมมานะ ก็เลยเบื่อเลย กินอันนั้นเลยเนาะพี่น้องพออยู่พอกินนั่นแหละเดี๋ยวน้ำใหม่เฮาก็ดี น้ำใหม่ สิหามาต้มอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้เห็ดขาวเลยนี่นะ เห็ดขาวออกในคอหน่อยเนาะ คุณน่ะหอย เบิ่งเอาพี่น้องว่าจังหน่อยสิว่าเฮาว่า นี่ สุดเล่งอันนี้เลยแหละหอยนะ โอเคพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณ
แต่สะอ่อนเนาะ
เขามาเบิ่งมาชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันยืดมันยาวเลยเนาะ
แต่สะอ่อน
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ไปละสบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีเด้อ
ไปละ